เราก็จะเริ่มจากเราพูดถึง reference electrode คราวที่แล้วแตะไว้นิดนึงอ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พูดอีกรอบนึง อย่างที่บอกว่าสมบัติของ reference electrode ที่เราอยากได้ก็คือ เราต้องการให้มันมีศักย์ไฟฟ้าที่คงที่ตลอดเวลา ต่อให้มันจะมีกระแสไหลหรือไม่มีกระแสไหลก็ตามเนี่ยศักย์ไฟฟ้ามันควรจะคงที่ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเขียนกราฟระหว่างกระแสกับศักย์ไฟฟ้าเนี่ย I กับ E อ่าไม่ว่ากระแสจะมีขนาดไหนก็ตามเนี่ยอ่าศักย์ไฟฟ้ามันควรจะมีค่าคงที่เสมอ เช่น เราก็สามารถเขียนกราฟในอุดมคติมันได้เป็นเส้นดิ่งแบบเนี้ยครับอืมเป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยเนาะแล้วสมบัติเนี้ยเราเรียกว่า ideal non-polarizable electrode อืม polarize มันเหมือนเป็น polarize ถ้าแปลเป็นไทยมันก็เหมือนแบบทำให้เกิดทำให้ศักย์เปลี่ยนแปลงเงี้ยแต่ว่าเราไม่อยากทำให้ศักย์มันเปลี่ยนแปลงก็เลยเรียกมันว่า non polarizable electrode แล้วก็ด้วยความเป็นอุดมคติก็เลยเรียกว่า ideal เนาะ ideal non polarizable electrode ไอ้ตรงปลายบนปลายล่างมันก็จะเป็นติ่งๆเล็กน้อยแหละแสดงให้เห็นว่ายังไงมันก็ ถ้ากระแสมันมีค่ามากจริงๆ เดี๋ยวศักย์ไฟฟ้ามันก็เปลี่ยนแหละอ่าแต่ว่า ช่วงที่เราทำการวัดเนี่ยศักย์ไฟฟ้ามันควรจะมีค่าคงที่เสมออืมนะฉะนั้นอันนี้เป็นสมบัติหลักของ reference electrode หรือขั้วไฟฟ้าอ้างอิงก็คือมันควรจะเป็น ideal non-polarizable electrode นะครับ ทีนี้อ่ะสมบัติอื่นก็เช่นอะไรนะ เราก็ควรจะทราบศักย์ไฟฟ้าของมัน แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าของมันต้องมีค่าคงที่ แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าของมันเนี่ยไม่ขึ้นกับสารละลายที่ทำการวัดตะกี้เราพูดถึงว่าอ่ะผ่านกระแสไฟฟ้าแล้วยังไงก็แล้วแต่ศักย์ไฟฟ้ามันควรจะคงที่ แต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเปลี่ยนสารละลายที่ทำการวัดเป็นสารละลายอะไรก็ตามเนี่ยเรามี sample ห้าร้อย อันเนี่ยสมมติเราจุ่มมันไปในแต่ละอันเนี่ยในสารละลายแต่ละอันเนี่ยศักย์ไฟฟ้าของ reference electrode ก็ควรจะมีค่าคงที่คือไม่ขึ้นกับองค์ประกอบของสารละลายที่ทำการวัดเนาะไม่งั้นค่าที่ได้มันเราก็จะไม่แน่นอนแล้วว่าไอ้ที่มันเปลี่ยนอ่ะ E cell ที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเพราะว่า indicator electrode เราศักย์เปลี่ยนไปหรือว่า reference ศักย์เราเปลี่ยนเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะเราต้องให้อันใดอันหนึ่งคงที่เนาะอ่าอีกประการหนึ่งก็คือมันควรจะอ่าใช้งานง่ายเนาะ easy to assemble แล้วก็มีความเหมือนคงทนเงี้ยครับอ่าคือมันใช้งานง่ายมีความคงทนต่อได้ง่ายอะไรเงี้ยครับอ่าซึ่งองค์อ่าด้วย requirement หรือว่าข้อต้องข้อข้อจำกัดเหล่านี้เราเลยจะใช้อ่า standard hydrogen electrode เป็นขั้วไฟฟ้าอ้างอิงไม่ได้เนาะมันไม่ ideal เพราะว่าไอ้เจ้า standard hydrogen electrode เนี่ยเป็นขั้วไฟฟ้าหรือเป็น electrode ที่เราใช้นิยามศักย์ขั้วไฟฟ้าของเอ่อ electrode หรือว่า redox couple อื่นใช่ไหมเออแต่ว่าในความเป็นจริงเราไม่เราไม่ใช้มันเราไม่ซื้อแท่งเราไม่ซื้อแผ่นแพลตินัมมาแล้วมาต่อกับอะไรอะแก๊สไฮโดรเจนที่เราต้องซื้อที่เราต้องมีอ่าแท้งไฮโดรเจนแก๊สทั้งแท้งเนี้ยแล้วก็ต่อไปแล้วแถมเรายังต้องคุมให้ความดันของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับหนึ่ง atmosphere ตลอดเวลาเงี้ยครับแล้วสารละลายก็ต้องมีโปรตอนหนึ่งโมลาร์ตลอดเวลาเงี้ยอ่าซึ่งมันยุ่งยากเนาะมันควบคุมได้ยากแล้วมันก็อันตรายด้วยก็ก็ไฮโดรเจนแก๊สก็อย่างที่รู้กัน เพราะฉะนั้น ในทางการทดลองหรือในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ ไม่นิยมใช้ standard hydrogen electrode เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วถ้าไม่ใช้ standard hydrogen electrode เนี่ยจะใช้อะไรแทน อันนี้ก็เหมือนทวนของปีที่เทอมที่แล้วเนาะที่เรียนไปแล้วใน Annal หนึ่ง อันนี้ก็มีตารางกับรูปอยู่ในชีตหน้าถัดไปละหน้าที่หกนะครับ Reference electrode ที่นิยมใช้ในการทดลองเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสองอันสองแบบด้วยกัน ก็คือ saturated calomel electrode กับ silver silver chloride electrode อ่าเพราะฉะนั้นเรามาดูทีละอันกัน อันแรกสุดก็คือ saturated calomel electrode อ่า calomel ก็คือ mercury หนึ่ง chloride เนาะ เอช จี สอง ซี แอล สอง อันนี้เราเรียกว่า calomel นะครับอืม ซึ่งอ่ามัน saturated calomel ก็แปลว่าเรามีไอ้เจ้า mercury หนึ่ง chloride เนี่ยอิ่มตัว แล้วก็มันจะจุ่มอยู่ในสารละลาย เค ซี แอล สารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ที่ความเข้มข้นค่าใดค่าหนึ่งอ่าแล้วเราก็ต้องมี อ่า ของแข็งที่เป็นมีประหลอดอะมีประหลอด ซึ่งไม่ใช่ของแข็งประหลอดเป็นของเหลวใช่ไหมแต่ก็ต้องมี อารมณ์ว่าเป็นแท่งๆอ่ะให้มันให้มันหนีบได้ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของมันเนี่ย ถ้าเราเทียบกับแผนภาพครึ่งเซลล์ตรงนี้ครับ ที่มี mercury มี mercury หนึ่ง chloride แล้วก็มี เค ซี แอล X molar เนี่ย X เนี่ยเราก็ต้องทราบสมมติเราซื้ออิเล็กโทรดมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอิเล็กโทรดเนี้ยต้องใช้ เค ซี แอล ความเข้มข้นเท่าไหร่อ่ะเราก็จะต้องใช้ตามนั้นนะครับอ่ะงั้นองค์ประกอบของขั้วเนี่ยก็ถ้าเทียบอันนี้เป็นรูปวาดอันนี้เป็นของจริงจากบริษัทหนึ่ง มันต้องมีอะไรบ้างอ่ะก็อย่างที่บอกองค์ประกอบที่เป็นเคมีก็คือตรงนี้ใช่ไหมอ่าคาโลเมล ปนอยู่กับ mercury แล้วก็ปนอยู่กับ เค ซี แอล ที่เป็น solid นิดนึงเหมือนว่าเพื่อที่ทำให้มันเกิดสมดุลระหว่างกันตลอดเวลาเงี้ยครับศักย์ไฟฟ้ามันจะได้คงที่ แล้วอ่าของแข็งตรงนี้ก็ต้องจุ่มอยู่ในสารละลาย เค ซี แอล เนาะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สีฟ้าตรงนี้ก็คือสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งถ้าเราซื้อ reference electrode มาเราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าของแข็งตรงนี้มันจุ่มอยู่ในสารละลายอะไรสักอย่างอ่ามันก็คือสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์นี่แหละ เค ซี แอล solution นะครับอ่าแล้วเพื่อให้เราสามารถต่อวงจรไฟฟ้าได้เนี่ยข้างบนมันก็เลยต่อกับลวดแพลตินัมอ่าหรือว่าลวดตัวนำที่มัน ศักย์ไฟฟ้าคงที่ซึ่งส่วนมากเออแพลตินัมก็เป็นอะไรที่ง่ายดีก็ใช้หนีบนะครับ แล้วก็ตรงปลายก็จะมี porous plug เหมือนกับว่าไว้เป็นส่วนที่ กันไม่ให้สารสารละลายอื่นมันเอ่อ leak เข้ามาเนี่ยครับแต่ว่ามันก็ยังต้องเป็น porous อยู่มันจะได้เกิดการนำเอ่อครบวงจรได้นะ เอ่อ อย่างที่เราเคยเรียนแล้วครึ่งถ้าเราเขียนสมการแสดงครึ่งปฏิกิริยา reduction ของ saturated calomel electrode หรือเราย่อว่า S C E เนี่ยอ่ามันก็คือ mercury หนึ่ง chloride รับสองอิเล็กตรอน ก็จะได้เป็นสอง mercury บวกกับ chloride ion เนาะอ่ะ อันนี้มันบวกสองอิเล็กตรอนแต่อย่าลืมแต่สังเกตนะว่าตรงนี้มันมี เอ่อประหลอดอยู่สองอัน มี mercury อยู่สองอัน เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็คือเลข oxidation มันเปลี่ยนจากอะไร เปลี่ยนจากบวกหนึ่งเป็นศูนย์ใช่ไหมครับอ่า เพราะว่าเนี่ยมันคือ คลอไรด์มันลบหนึ่งเนาะรวมกันเป็นลบสองแต่ตรงนี้มีสองอันก็ต้องเป็นบวกหนึ่งมาหักล้าง ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือครึ่งปฏิกิริยา reduction ของ calomel นะครับ ส่วนศักย์ไฟฟ้าเนี่ยปกติเราก็เปิดตารางดูเลยเนาะว่าเพราะว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราเขียน Nernst equation ของเอ่อ half reaction ของครึ่งปฏิกิริยาตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าศักย์ไฟฟ้าของขั้วคาโลเมลเนี่ยขึ้นกับความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออน ในสารละลายที่เราจุ่มลงไปเนี่ยนะ อ่าซึ่งพบว่าถ้าสมมติว่าใช้อ่า เค ซี แอล ใช้โพแทสเซียมคลอไรด์อิ่มตัวนะครับถ้าใช้โพแทสเซียมคลอไรด์อิ่มตัวศักย์ไฟฟ้าของ saturated calomel เนี่ยจะเท่ากับอ่า ศูนย์จุดสองสี่สี่ โวลต์ เมื่อเทียบกับ ชี เมื่อเทียบกับไฮโดรเจนอิเล็กโทรดนะ ศูนย์จุดสองสี่สี่ โวลต์ ตัวเลขพวกนี้ก็ไม่ได้ต้องจำหรอกนะ มันก็มีตารางอยู่ใน textbook ทั่วไปอะครับ สกู๊ปอะไรเงี้ยก็ไปเปิดดูได้ เอ่อ อย่างที่บอกว่าเราใช้คาโลเมลกับมี silver silver chloride เนาะถ้าให้เปรียบเทียบอ่ะมันก็เขาก็บอกว่าที่บางในบางกรณีอ่ะมันจะเสถียรกว่า silver silver chloride แต่ว่าอ่ะเมื่อใช้เมื่อทำการทดลองที่อุณหภูมิสูงอ่ะส่วนมาก mercury จะเริ่มไม่เสถียรแล้ว เพราะว่ามันเป็นของเหลวอ่ะอ่าแล้วเออนั่นแหละพอ <coughs> อุณหภูมิสูงมันก็อาจจะมีการระเหยได้นะครับอ่าแล้วตัว mercury ประหลอดเนาะมันก็เป็นพิษนะครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ไม่ได้เป็นที่นิยมใช้อ่า ปัจจุบันนี้ saturated calomel electrode ก็ไม่ได้นิยมใช้ มันจะใช้ก็ใช้บางที่นะ แต่ว่าเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อิเล็กโทรดแรกที่เราจะเลือกใช้อะปกติ เพราะว่านี่แหละครับ ส่วนมากก็คือประหลอดมันเป็นพิษนะเนาะเดี๋ยวนี้เราต้องเน้นความ green ของการทดลองนิดนึง เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพิษเราก็จะไม่ไม่ใช้นะ ทีนี้ อันนี้เป็น mercury one chloride หรือว่า saturated calomel electrode อีกอันนึงที่เรานิยมใช้ ใช้เยอะมากเลยแหละ ก็คือ silver silver chloride electrode A G A G C L เนาะ silver silver chloride electrode ถ้าดูแผนภาพครึ่งเซลล์ตรงนี้มันก็คือมี silver เนาะเป็นเป็นของแข็ง แล้วก็มี silver chloride ที่ saturated แล้วก็มี K C L ก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์เหมือนตะกี้เลยเหมือน saturated calomel เลย เพราะฉะนั้นถ้ามาดูองค์ประกอบตามรูปเนี่ยเนาะอ่ะเรามีอะไรบ้างอ่ะมันก็จะมีของแข็งตรงเนี้ยครับอ่ะของแข็งสีเทาๆตัวนี้จริงๆก็คือเป็นลวด silver แล้วก็เคลือบด้วย silver chloride silver chloride มันจะสีขาวๆใช่ไหมอ่ะใครทำ lab quali ไปแล้วอ่าใครทำ lab quali ไปแล้วก็ควรจะจำได้นะอ่าว่าเออเกลือพวกนี้เออสีมันเป็นยังไง silver wire อ่ะแล้วเราก็เคลือบมันด้วย silver chloride electrode ปกติวิธีเคลือบก็คือเขาจะเอาไปเอา silver เอาลวดเงินอ่ะไปจุ่มในสารละลายอาจจะเป็นไฮโดรคลอริกหรือว่าคลอไรด์อะไรก็ได้แล้วก็apply ศักย์ไฟฟ้าเออมันก็จะเกิด silver chloride เคลือบอยู่บนอ่าลวดตรงนี้ละ เสร็จแล้วเราก็เอาไปจุ่มใน เค ซี แอล จุ่มใน potassium chloride solution แล้วก็ต่อเหมือนเดิมแหละครับ ใส่ประกอบแก้วอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงปลายก็มี porous plug เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะได้เป็น reference electrode ละ silver silver chloride electrode เครื่องปฏิกิริยาของมันก็คล้ายๆตะกี้เลย มันก็คือ silver chloride รับมาหนึ่งอิเล็กตรอนได้เป็น silver ศูนย์เนาะกับ chloride ion แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันเลยศักย์ไฟฟ้าของ silver silver chloride electrode เนี่ยขึ้นกับความเข้มข้นของ chloride ion เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระบุความเข้มข้นของโพแทสเซียมคลอไรด์ solution ที่เราใช้ด้วย ซึ่งพบว่าถ้าใช้โพแทสเซียมคลอไรด์อิ่มตัวเนี่ยศักย์ไฟฟ้าของมันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า โวลต์เมื่อเทียบกับ Chi standard hydrogen electrode นะครับ silver silver chloride electrode เนี่ยมันมีความเสถียรที่อุณหภูมิสูงเสถียรหมายถึงเสถียรกว่าคาโลเมลอ่ะแล้วมันมีความเป็นพิษน้อยกว่าครับ less toxic เนาะมีความเป็นพิษน้อยกว่า มันก็เลยได้รับความนิยมสูงเวลาเราทำการทดลองทาง electrochem แหละ เดี๋ยวนี้ส่วนมากถ้าซื้อเซลล์หรือซื้อเครื่องมือใดๆมาที่ต้องใช้ reference electrode อ่ะก็มักจะเป็น silver silver chloride electrode หมดแล้วแหละอ่าเพียงแต่ว่าอ่าถ้าเราซื้อซื้อมันก็จะมีแบบบางอันใช้ในอะไรอ่ะตัวทำละลายแบบ aqueous บางอันใช้ใน organic solvent ได้ดีอะไรเงี้ยครับเออเวลาเราเลือกซื้อเราก็แค่ดูแหละว่าเราต้องการใช้ในแอปพลิเคชันแบบไหน แต่ว่าไอตัว chemistry ของมันองค์ประกอบหลักของมันก็คือก็จะเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือมี silver chloride มี silver ลวด silver แล้วก็มี เค ซี แอล นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าอันนี้เป็น reference electrode สองอันที่เรานิยมใช้ อันนี้ให้ดูตารางเฉยๆว่าศักย์ไฟฟ้าของ reference electrode ที่บอกว่าแม้ว่าคงที่แต่ว่าคือในทางทฤษฎีก็ก็เหมือนกันแหละ มันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออนใช่ไหมแล้วก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยตารางนี้น่าจะเคยเห็นละจาก Anal Chem หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะอาจารย์เจนจิราน่าจะสอน เพราะฉะนั้นปกติก็จะดูตามเนี้ยครับ ถ้าเราใช้มันที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ เอ่อ ใช้ เค ซี แอล ความเข้มข้นเท่าไหร่ก็เทียบดูซึ่งตะเก็ตตัวเลข ศูนย์จุดสองสี่สี่ กับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า ก็หยิบมาจากตรงนี้ครับ จริงๆมันก็แล้วแต่ตำราเนาะบางทีมันอันนี้เป็นอาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ด เนี่ยแล้วแต่ เพราะแต่อันนี้ต้องการแสดงให้เห็นว่าเวลาเราอ่านเอกสารหรือว่าเขียนงานอะไรใดๆอ่ะถ้าต้องใช้ reference electrode อ่ะเราก็ต้องบอกเสมอว่าเราใช้ reference electrode เป็นอะไรแล้วก็ใช้โพแทสเซียมคลอไรด์ความเข้มข้นเท่าไหร่อ่าเช่นเราบอกว่าอ่าเราใช้ silver silver chloride ความเข้มข้นของ เค ซี แอล เป็นอิ่มตัวอะไรเงี้ยหรือว่าสามโมลาร์อะไรเงี้ยครับอ่ะก็ต้องระบุ เพราะว่าจะได้สื่อสารได้ถูกต้องนะ โอเค ซึ่งวิธีการที่แบบเราสามารถเปลี่ยนศักย์ไฟฟ้าระหว่าง reference electrode จากชีเป็นคาโลเมลเป็น silver silver chloride นี่ก็เรียนไปแล้วเนาะเทอมที่แล้วเพราะฉะนั้นเทอมนี้เราก็จะไม่ทำมันละถือว่าเรียนไปแล้ว นะครับ